อิฐพระองค์ดำ ตอนที่ สิบเก้า การเดินทางเริ่มต้นขึ้น ภูมิประเทศเป็นอย่างที่ครูแสงคำบอก เส้นทางสัญจรเป็นเพียงทางเท้า ลัดเลาะซอกซอนไปตามไหล่เขา ม้าต่างและล่อเดินช้าเป็นแถวเรียงหนึ่ง มีเส้นทางเห็นเป็นเพียงร่องรอยรำไร ในหมอกหนาป่าทึบ บางครั้งทางเดินเล็กๆก็ตัดขึ้นเขาหิน คงจะจริงอย่างครูแสงคำว่า กีบเท้าม้าเทศหากมาบดเบียดหินภูเขาก็คงฉีกขาด แต่ม้าแกลบตัวเล็ก น้ำหนักตัวไม่มาก เป็นม้าพื้นเมืองที่ใช้ในการเดินทางข้ามเขามาแต่โบราณกาล กีบเท้าของมันอาจถูกธรรมชาติหล่อหลอมให้เหมาะกับแง่งเงี่ยงหินคม มันจึงบรรทุกข้าวของและผู้คน ฝ่าเข้าเส้น ทางทุรกันดารได้ดี บางครั้งเส้นทางตัดผ่านหน้าผาสูงชัน มองลงเบื้องล่างเห็นแต่ความมืดดำลึก ลิบกับยอด ไผ่วิววิวในแสงรำไร สร้างความหวาดเสียวให้แก่คนขี่ม้าเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเจ้าคาวบอยตัวน้อยถึงกับหลับตาปีตลอดช่วงการเดินผ่านหน้าผาสูงชัน ตลอดการเดินทางโกทุนจะวิ่งนำหน้ากองคาราวานไปเป็นระยะระยะสลับกับการวิ่งกลับมาเหมือนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนเป็นที่ไม่เข้าใจของประจวบกระทั่งในช่วงพักกลางวันเพื่อรับประทานอาหาร โกทุนก็หายตัวไปอีก ประจวบอดสงสัยไม่ได้จึงถามครูสาวคนสวย สวยเหมือนนางในฝัน ลับลี้ล่องลอย ครูแสงคำครับ โกทุนเขาไปทำอะไรของเขา วิ่งไปวิ่งมาไม่หยุด ตอนนี้หายไปไหนหรือครับ ไม่เห็นมากินข้าวเที่ยง โกทุนทำหน้าที่สำรวจเส้นทางล่วงหน้าค่ะคุณประจวบ ครูแสงคำมองหาผู้ถามพร้อมรอยยิ้ม แม้แถบนี้จะเป็นพื้นที่ของเรา แต่ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่มีตรวจกันหน้าเราจะไม่รู้ตัว แดนชักสนใจ แล้วเหตุการณ์ไม่ปกติที่ครูว่านี่มันอะไรครับ เส้นทางที่เราใช้นี่ไม่ได้ใช้เฉพาะกองกำลังหนุ่มศึกหาญหรอกค่ะ ยังเป็นเส้นทางผ่านของคาราวานฝิ่นของกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเล็กๆที่รับจ้างรบไปเรื่อย โดยไม่มีจุดหมายอะไรนอกจากเงินใครจ้างก็รบ ถ้าพวกนี้มาพบเราเข้า อาวุธและสัมภาระต่างๆที่เราขนมาจะทำให้พวกนี้เกิดความโลภ โกทุนชำนาญพื้นที่มากจนแทบจะหลับตาเดินได้ ถ้ามีอะไรผิดปกติเขาจะสามารถแจ้งให้กองคาราวานของเรารู้ตัวก่อน ครูสาวอธิบายให้คณะเดินทางค่อนข้างยาว ก่อนจะตักข้าวเคี้ยว ทนงไม่รอให้เธอกลืนข้าวก็ยิงคำถามเป็นคนถัดไป แล้วถ้าเจอพวกนั้นโกทุนจะแจ้งข่าวให้เรารู้ยังไง เสียงปืนค่ะ ครูสาวกลืนข้าวก่อนแล้วค่อยตอบ โกทุนจะล่อพวกนั้นไปทางอื่นให้ห่างจากกองคาราวานของเรา โกทุนเป็นทหารที่เก่งมากยิงปืนแม่นราวกับจับวาง เมื่อสองสามปีก่อนโกทุนเพียงคนเดียวเคยซุ่มยิงทหารพม่าตายเกลี้ยงทั้งหมู่เลย ครูสาวเล่าให้วงอาหารทั้งคณะฟังด้วยน้ำเสียงราบเรียบทุกคนอดทึ่งเจ้าหน้าเหี่ยวนี่ไม่ได้ โดยเฉพาะประจวบที่คุยโม้แหลกแจกสะบั้นไว้เยอะแยะ คนเดียวลอบยิงจนหมดทั้งหมู่เลยหรือครับครู ค่ะคุณประจวบ ทหารพม่าถึงกับตั้งฉายาโกทุนว่านักรบปีศาจ พวกนั้นจะกลัวโกทุนมากบางคนถึงกับเชื่อว่าโกทุนเป็นผู้ชำนาญคาถาอาคม เพราะหลังจากลอบยิงแล้วโกทุนก็จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย พอสักพักก็จะโผล่มาอีก กระสุนที่ลั่นออกจากปากกระบอกปืนโกทุนแต่ละนัดเชื่อได้เลยว่าจะต้องมีคนบาดเจ็บหรือล้มตาย แล้วแต่ว่าต้องการแบบไหนโกทุนเก่งมากกล้าหาญมาก ครูสาวเล่าเรียบๆประจวบถึงกับถอนหายใจพรวด นี่กูโม้ผิดที่หรือเปล่าวะเนี่ย อุตส่าห์เลือกเป้าแล้วว่าไอ้หน้าเหี่ยวแค่พลทหารไม่มีน้ำยาอะไร โอ้ย กูหนอกูเจอของจริงอีกจนได้ แล้วทำไมจะต้องให้เลือกว่าให้ตายหรือให้บาดเจ็บด้วยล่ะครับครู เจ้าตัวน้อยถามด้วยความอยากรู้ ยิงให้ตายไม่ยาก ส่วนใหญ่นายทหารและพลวิทยุ จะโดนก่อนเพื่อน แดนตอบแทนครูสาว วงสนทนาทั้งหมดหันมามองที่หนุ่มใหญ่ แต่ยิงให้บาดเจ็บ เพื่อให้เป็นภาระของกำลังรบที่เหลือ ยิงบาดเจ็บหนึ่งต้องเสียกำลังถึงสองในการดูแล ยุทธวิธีนี้เวียดกงใช้กันมาก แต่คนที่ซุ่มยิงจะต้องมีฝีมือและประสบการณ์สูงมาก ชายหนุ่มกล่าว ตอบก่อนตักข้าวเข้าปากเคี้ยว โกทุนวิ่งไปวิ่งมาเหมือนไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย โกทุนทำได้ยังไงคะครู แม่สาวที่นั่งเงียบมานานเริ่มจะร่วมสนทนาบ้าง แสงคำเคี้ยวข้าวแบบไม่อ้าปาก กลืนข้าวแล้วกลืนน้ำก่อนพูด ไม่รู้สิคะ คุณรีเบคก้า หลายคนก็สงสัยเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ระยะทางที่เราจะไปค่ายคนอื่นใช้เวลาวันครึ่งคืออย่างน้อยต้องค้างแรมในป่าหนึ่งคืน และเดินทางต่อประมาณบ่ายๆของอีกวันถึงจะถึง แต่ถ้าโกทุนเดินทางคนเดียวโกทุนใช้เวลาเพียงไม่เกินแปดชั่วโมงเท่านั้นเอง ดื่มน้ำเล็กน้อยแล้วพูดต่อ โกทุนเคยบอกกับทุกคนว่าที่เขาชอบวิ่ง เพราะชาติกระโน้นเขาเป็นไพร่ตีนช้างเจ้าฟ้าองค์ดำจะต้องวิ่งตามช้างเจ้าฟ้าองค์ดำเวลาออกศึกอยู่เสมอ เขาจึงวิ่งได้ไม่รู้เหนื่อย เจ้าฟ้าองค์ดำเป็นกษัตริย์ไทยใหญ่หรือครับครู ประจวบถาม เมื่อวานโกทุนเอาเหรียญเจ้าฟ้าองค์ดำให้ผมดู ถ้าพระองค์เป็นกษัตริย์ของเราชาวไทย คงจะเป็นบุญของเรายิ่งนัก หน้าสวยซึ้งแบบสาวโบราณเคร่งขรึมลง เจ้าฟ้าองค์ดำเกี่ยวข้องกับผู้คุณยิ่งกว่าแสงคำด้วยซ้ำ ทนงเองก็นั่งนิ่งดูเหมือนทนงจะมีความรู้ทางประวัติศาสตร์ไทยดีที่สุดในกลุ่มที่มาจากกรุงเทพ แต่เขาก็ไม่ขัดคอ ไม่อวดรู้ ไม่โม้แหลกแจกไม่อั้น แถมฝอยอีกขยุ่มใหญ่อย่างเจ้าเพื่อนตัวเล็ก ทนงตั้งใจฟัง แสงคำสูดลมหายใจลึกๆ สีหน้าเปล่งบาน ฮึกหาญลำพองขณะเล่า เจ้าฟ้าองค์ดำคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอยุธยา สาวไทยใหญ่สูดลมหายใจลึกๆ สีหน้าห้าวหาญ บอกเล่าเรียบๆ พลางคลี่ผ้าคล้องคอกลายเป็นผ้าคลุมไหล่ขณะเริ่มต้นเล่า เธอเล่าถึงความเชื่อมั่นศรัทธาของชาวไทยเมืองหางที่มีต่อพระองค์ท่าน ไทยเมืองหางไม่เคยคิดว่าท่านเป็นไทยต่างด้าวเท้าต่างแดน แต่คิดว่าท่านคือผู้มาปลดปล่อยชาวไทยทั้งหลายให้หลุดจากแอกของพม่า ท่านกล้าหาญชาญฉลาด เก่งฉกาจ ถึงท่านจะไม่ใช่ชาวไทย แต่ท่านเป็นชาวไทย เป็นสายเลือดเดียวกัน ร่วมบรรพบุรุษเดียวกัน เป็นไทยพี่ไทยน้องผู้ใกล้ชิดผูกพันกัน พระนเรศวรเป็นแบบอย่าง เป็นต้นแบบ เป็นแบบฉบับของการรบแบบคนน้อยแต่เอาชนะคนมาก ไม่มีพระมหากษัตริย์ชาวไทย ไทยพระองค์ไหนที่สร้างความเสียหายให้แก่พม่าได้เท่าพระนเรศวร เมื่อพระองค์ทรงกระทำยุทธหัตถี สงครามศักดิ์สิทธิ์ระหว่างกษัตริย์ต่อกษัตริย์กับพระมหาอุปราชา พระนเรศวรสามารถสังหารพระมหาอุปราชามังรากยอชวาได้ ราชสำนักหงสาวดีไว้วันพรั่นพรึงไปทั่ว ต่อมาพระมหาวีรราชเจ้าชาวไทยกรีธาพลยกประชิดหงสาวดี พระเจ้าหงสาวดีถึงกับย้ายเมืองหลวงหนีขึ้นไปตองอู ความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของพระองค์ปลุกเร้าจิตใจของเมืองขึ้นหรือเมืองประเทศราชทั้งหลายของพม่า ไม่ว่าเมืองลายค่า เมืองมีด แสนหวี ล้านนา ลื้อ ลาว มอญ ยะไข่ กระแส ต่างตั้งแข็งเมืองไม่ยอมอยู่ใต้แอกพม่าอีกต่อไป มหาอาณาจักรพม่าซึ่งมหาราชบุเรงนองสร้างขึ้น ถึงคราวระส่ำระสาย ทั้งนี้เป็นผลมาจากเจ้าฟ้าองค์ดำพระองค์เดียวแท้ๆ หากพระองค์ไม่สวรรคตเสียก่อนที่เมืองหางแห่งนี้ เชื่อมั่นได้ว่า พระองค์ตีพม่าจนแหลกกระจุย นี่แหละค่ะ คุณแนน คุณนง คุณจวบ และคุณเบกกี้ ครูสาวชาวไทยกล่าวสรุป สีหน้าแววตา เปล่งประกายภาคภูมิใจ และยิ่งทรนงจนชาวไทยทั้งหลายรู้สึกละอาย เจ้าฟ้าองค์ดำคือมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวไทย ไทยทุกหมู่เหล่า จงภูมิใจเถอะค่ะ แสงคำเองบุญน้อยไม่ได้เกิดเป็นชาวไทยอย่างพวกท่าน แต่แสงคำก็ภูมิใจที่มีเลือดไทย ไทย แสงคำศึกษาประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ให้บทเรียนแก่เรา ประวัติศาสตร์เตือนใจเรา ประวัติศาสตร์บอกถึงข้อผิดพลาดและความสำเร็จแก่เรา ไม่มีปู่ย่าตาทวด เราก็ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ พระนเรศวรมหาราชของพวกท่านให้แบบอย่างแก่เรา ถึงคนน้อยก็เอาชนะคนมากได้ หากเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่อิจฉาริษยา คนเราหากรวมใจกันได้ คนน้อยก็เหมือนคนมาก วีรกรรมของเจ้าฟ้าองค์ดำบอกแก่ไทยเมืองหางอย่างนี้ ทุกคนในวงสนทนาถึงกับนิ่งอึ้ง ประจวบมองหน้าแดน สีหน้าของผู้ชายคนโตคนนี้สงบลึกซึ้ง ประจวบมองหน้าเบกกี้ หน้าที่มีรอยจ้ำจางๆ เพราะพิษมดแดงหายไปหมดแล้ว แม่มสาวผมทองรุบตาสีฟ้าลงต่ำ มือบีบประสานกันคล้ายพยายามจะระงับความพลุ่งพล่านหวั่นไหวบางอย่าง ประจวบมองหน้าไอ้หนงเพื่อนซี ไอ้หนงเองมองหน้าครูสาว สีหน้ามันคล้ายทึ่งครูสาวบ้านป่าเมืองดงห่างไกลแสงสีอารยธรรมคนนี้เป็นอย่างยิ่ง แดนรับฟังจนครูสาวกล่าวจบความหมดสิ้นจึงถามขึ้น ครูครับ ถ้าอย่างนั้นเมืองหางที่เรากำลังจะไปก็คือ ค่ะ คุณแดน เมืองหางคือเมืองในประวัติศาสตร์ เมืองในตำนาน เมืองที่พระมหาราชเจ้าพระองค์ดำเสด็จสู่สวรรคต ตำแหน่งที่พระองค์สวรรคตคือตำแหน่งที่เป็นเจดีย์เจ้าฟ้าองค์ดำขณะนี้ อยู่ในค่ายของกองกำลังหนุ่มศึกหาร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของไทยเมืองหางค่ะคุณแดน เมื่อกี้ครูเอ่ยเรื่องการรวมใจกัน ทนงพูด ถ้าอย่างนั้นเจดีย์เจ้าฟ้าองค์ดำก็คือ ใช่แล้วค่ะคุณนง เจดีย์เจ้าฟ้าองค์ดำคือมิ่งขวัญคือกำลังใจ คือศูนย์รวมจิตใจของไทยเมืองห่างทุกผู้ เราจะเอาตัวต่างรั้ว เอาเลือดต่างคูเมือง ทหารพม่าจะเข้ามาทำลายเจดีย์พระองค์ดำ ให้มันลุยคูเลือดเราก่อน ให้เสารั้วโค่นลงทุกต้นก่อน ไม่อย่างนั้นก็อย่าหมายว่าอิฐก้อนเดียวมันจะได้ไป ครูคะ เบกกี้กล่าวบ้าง เธอขยับตัวนั่งเบี้ยวๆ เพราะเจ็บก้นที่ไม่คุ้นกับอานม้า ฉันเองเคยศึกษาประวัติศาสตร์ไทยมาบ้าง ก่อนมานี่ฉันให้แดนพาไปอยุธยา ฉันรู้จักคิงนเรศวรผิวเผินมาก แดนเองก็คงรู้น้อยกว่าครู ขอบคุณมากค่ะ ครูทำให้ฉันเข้าใจอะไรได้อีกมากมายถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ฉันเกิดมาในประเทศที่ไม่เคยมีกษัตริย์ แต่ก่อนฉันยักไหล่เห็นว่าคร่ำครึ มีแต่ระเบียบราชประเพณี มีแต่การกินอยู่หรูหราฟุ่มเฟือย มีเมียมาก ใครขัดใจก็ฆ่า วันนี้ฉันเข้าใจอะไรอะไรดีขึ้นแล้วค่ะ ทนงขยับปากเหมือนอยากพูดอะไรบ้างเกี่ยวกับพระนเรศวร แต่แล้วกลับเปลี่ยนใจไปพูดเรื่องอื่น ครูครับ ในประวัติศาสตร์ไทยใหญ่ มีบ้างไหมที่กษัตริย์ไทยใหญ่ยิ่งใหญ่อย่างพระนเรศวร มีค่ะ อย่างเจ้าเสือขวัญฟ้ากับเจ้าสามหลวงฟ้าเมื่อยุคต้นๆของราชอาณาจักรมาวหลวง สององค์นี้เป็นพี่กับน้องเหมือนเจ้าฟ้าองค์ดำกับเจ้าฟ้าองค์ขาว หรืออย่างเจ้าร่มฟ้าครองเมืองมาวหลวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ก็ยิ่งใหญ่มาก แต่หากจะเอารายละเอียดแสงคำคงต้องไปเปิดหนังสือก่อน วันนี้ไม่ได้เอามา ผมมีอยู่เล่มหนึ่ง พงศาวดารไทยใหญ่ ไม่ทราบครูมีแล้วหรือไม่ มีค่ะ แสงคำก็ใช้เล่มนี้เป็นหลัก ประจวบมองไปมองมาเลิ่กลั่กรู้สึกต่ำต้อย ไอ้นงกับกูเรียนมาพอๆกัน แทบจะเรียนเหมือนๆกันทุกวิชาด้วยซ้ำ แต่ทำไมไอ้นงมันรู้อะไรที่กูไม่รู้ได้วะ แดนจะจุดบุหรี่อีก แต่เบกกี้ตีมือยิ้มยิ้มพลางส่ายหน้าเป็นเชิงห้ามว่าทีเกินไปแล้วทูนหัว แดนชะงักยิ้มเก้อๆนึกไปถึงแฟ้มของทอม ไม่เห็นมีข้อมูลเหล่านี้เลย บางทีหนังสือ ไทยรบพม่า พระนิพนธ์สมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงเดชานุภาพอาจมีอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายที่ทอมไม่รู้ โชคดีที่เอาติดตัวมายังอ่านไม่จบ คงต้องหาโอกาสอ่านให้จบสักเที่ยวก่อนลงมือทำสกู๊ปเกี่ยวกับศึกเมืองหางส่งให้ทอม ม้าต่างและล่อต่างได้พักผ่อนกินหญ้ากินน้ำ ทหารคุ้มกันอารักขากระจายกันระแวดระวังอยู่ห่างๆข้าวของต่างๆที่อยู่ในต่างถูกปลดวางกับพื้นแดนเชื่อมั่นว่าส่วนหนึ่งของข้าวของเหล่านั้นเกิดจากอำนาจเวทมนต์ของพ่อมดทอม แดนสังหรณ์ใจบางอย่างว่าระหว่างเสือแท่นกับทอมจะมีการติดต่อกัน หรือลางสังหรณ์เมื่อก่อนที่จะเดินทางมานี่จะเป็นจริง อเมริกาเริ่มชายตามองพม่าแล้ว ไอ้บ้าทำตัวเป็นตำรวจโลกไปทั่วนะมึง ลุงแซมมักจะมีข้ออ้างดีๆเสมอในการเข้าไปยุ่มย่ำประเทศอื่นๆเป็นตะก้อนว่าเข้าไประงับศึกแต่ขณะเดียวกัน พวกพ่อค้าอาวุธสงครามซึ่งก็คืออเมริกากับพรรคพวกกลับส่งเครื่องฆ่านานาชนิดเข้าไปให้เขาฆ่ากัน ไอ้พวกปากว่าตาขยิบไอ้พวกมือถือสากปากถือศีลชายหนุ่มจุดบุหรี่ระงับความพลุ่งพล่าน เขาเกลียดอเมริกา เกลียดความหน้าวายหลังหลอกเกลียดพอๆกับเกลียดคอมมิวนิสต์นั่นแหละทำไมวะ บ้านกูเมืองกูจะปล่อยให้พวกกูอยู่กันเงียบๆพอกินพอใช้ไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณใครไม่ได้หรือวะ มือหนึ่งคีบบุหรี่อีกมือใช้นิ้วเคาะขมับ ทอมกับเสือแท่น อาจมีความสัมพันธ์เชิงธุรกิจเบื้องลึกอะไร ที่เขาไม่รู้อีกมาก อาวุธ ฟิน ทอม เสือแท่น คำว่าเสืออาจไม่ใช่คำเดียวกันกับเสือในภาษาไทยกลางซะแล้ว เสือในภาษาไทยภาคกลางมีความหมายเชิงลบ แต่เสือในภาษาไทยใหญ่มีความหมายเชิงบวก ดูอย่างเจ้าเสือควันฟ้าที่ครูแสงคำอ้างถึง พระองค์ก็มีคำว่าเสืออยู่ในชื่อ และจากการได้คุยกับทนงมาบ้าง ประปรายถึงพงศาวดารไทยใหญ่ ทนงก็พูดถึงกษัตริย์ที่มีคำว่าเสืออยู่ในพระนามหลายพระองค์ อย่างเจ้าเสือหาญฟ้า เจ้าเสือคลาฟ้า เจ้าเสือห่มฟ้าเป็นต้น เสือแท่นน่าจะมีบทบาทอะไรสักอย่างในกองทัพไทยใหญ่